อ้ย นะครับเนาะ มีอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าสิเป็นปลาน้อยนะครับเนาะ แม่นอีหลีนะครับเนาะ สองตัวเลยนะครับเนาะ โอ้ย มึงนี่ครับตัวปลา ครับ น้อยโพดนะครับเนาะ น้อยโพดครับ น้อยโพดครับ มีนะครับนะ เพื่อนๆ <coughs> มีนะครับนะ แต่ว่าจะเป็นปลาน้อยนะครับนะ ปลาน้อยนะครับเนาะ ปลาน้อยอีหลีนะครับเนาะ นี่ เบิ่งเนี่ยนะครับ ปล่อยนะครับเนาะ มันกินบ่ได้นะครับ ส่ำนี้เสียดายนะครับเนาะ สระก็บ่เอาไปปล่อยพร้อมนะครับ โอ้ยนะครับ ครับ สิตัวเต็มบ่ครับ ตัวตึงบ่ครับเนาะ ครับ หรือจะเป็นลูกปลาพันปลา เอามาลอยๆ จังซี่ เอา เงียบแท้ โอ้ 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 นะครับ ตัวนี้ตึงอยู่นะครับเนาะ ตึงอยู่นะครับเนาะ <laughs> ส่ำนี้ก็โอเคอยู่นะครับเนาะ ยังน้อยอยู่นะ โอ้ ยังน้อยนะ ส่ำนี้นะครับ ยังตัวถือว่าน้อยนะครับเนาะ ตัวน้อยนะครับเนาะ อุ้ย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  คันเบ็ดหลุดนะครับ อยู่บ่เนาะ อุ้ย อยู่นะครับ อยู่นะครับ โอ้ น่าจะไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ <laughs> ดึงคันเบ็ดหลุด เอาละครับเพื่อนๆ ตัวนี้น่าสิมีไซส์นะครับตัวนี้เนาะ โอ้ นะครับ รุ่นนี้ เอานะครับ รุ่นนี้ เรียบร้อยนะครับ เบ็ดหลุดลงข้างล่างนะครับเนาะ นะครับ หลังจากปล่อยตัวน้อยไปครับ ได้ตัวใหญ่นะครับเนาะ เอา นี่นะครับนะ เอานะครับ กระตุกแล้วนะครับนะ อุ้ย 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 คันเบ็ดหลุดนะครับ อยู่บ่เนาะ อุ้ย อยู่นะครับ อยู่นะครับ โอ้ น่าจะไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ <laughs> ดึงคันเบ็ดหลุด วานสิบ่ติด อ่ะ เดี๋ยวนะครับ <laughs> ว่าน่าจะเป็นปลาน้อยนะครับเนาะ หรือสิใหญ่อยู่นะครับเนาะ มันบ่ติ่งนะครับ บ่ยอมดึงเลยนะครับเนาะ นะครับ เพื่อนๆ มาลุ้นนะครับนะ ตัวน้อยก็ปล่อยให้เขาครับ โอ้ แต่ว่า โอ้โห โอ้โห นะครับนะ สู้อยู่นะครับนะ สู้อยู่นะครับ สู้อยู่นะครับเพื่อนๆ สู้นะครับนะ สู้นะครับ สู้นะครับ โอ้นะครับ ตึงอยู่นะครับเนาะ ปล่อยบ่ครับรุ่นนี้ โอ้ บ่ปล่อยแล้วนะครับเนาะรุ่นนี้ ฮะ โอ้ นะครับ มันบ่ยอม บ่ยอมเหมือนนะครับเนาะ โอ้ ตึงอยู่นะครับเนาะ ตึงอยู่นะครับเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับเนาะ เอามาตื่มกัน รุ่นนี้จัง
บ่ได้ต้มอิ่มเลยไหม
เอาแต่ตัวใหญ่ดอก ตัวน้อยบ่เอาดอก โอ้ย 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 มันกินมันเสยเลย สำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ขอลากันเพียงแค่นี้นะครับผม นะครับเพื่อนๆ นะครับ นะครับ ได้อยู่นะครับเนาะ แล้วแลงอยู่นะครับ ที่จริงปลากระถืกหลายตัวอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นปลาน้อยนะครับนะ ก็เลยต้องปล่อยคืนนะครับผม นี่นะครับเนาะ นี่สองตัวนะครับอยู่นี่นะครับ ครับ สองตัวนะครับนะ ก็ถือว่าตึงอยู่นะครับเนาะ นะครับ โอเคนะครับเนาะ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันนะครับผม